จากจอมมันบูผู้สร้างปรากฏการณ์ในโลกลูกหนังด้วยการเป็นส่วนสำคัญในการพาแมนซิตี้คว้าทริปเปิลแชมป์อย่างยิ่งใหญ่ในซีซั่นก่อนทว่าซีซั่นนี้ครับเครื่องหมายคำถามถาโถมเข้าใส่เออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ทุกๆ ครั้งที่ต้องเล่นในเกมใหญ่ครับบ้างก็ว่าเขาหายไปจากเกม บ้างก็ว่าจอมมารบูคนนั้นเนี่ยอาจจะโดนโค่นไปแล้วก็ได้ มันเกิดอะไรขึ้นกับเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์โดยเฉพาะกับเกมใหญ่ๆ เวลาที่แมนซิตี้ลงแข่งขัน เขามักทำผลงานได้ไม่ดีครับ เรื่องราวนี้เราจะมาขยี้มาขยายมาเขย่ากันในเกมเองละเลงข่าวครับ
เชียร์บิ๊กแมตช์ต้องมีบิ๊กแบ็คข้าวเกรียบ PR บิ๊กแบ็คอร่อยเข้มเต็มซอง
อย่างที่เราเกริ่นไปนะครับซีซั่นนี้เนี่ยถึงแม้ว่าฮาแลนด์จะเป็นดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกแต่เขาก็ไม่เคยรอดพ้นจากคำวิจารณ์ครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับประโยคที่ว่าฮาแลนด์นั้นห่วยแตกในเกมใหญ่ฮาแลนด์นั้นจบสกอร์คมแต่ทำอย่างอื่นไม่ได้เรื่องตลอดทั้งซีซั่นเขาโดนวิจารณ์ว่าอะไรบ้างและคำสบประมาทเหล่านั้นจริงเท็จแค่ไหนเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าแล้วกันนะครับแมตช์ซีซั่นนี้ครับฮาแลนด์จะมีจำนวนการยิงประตูที่น่าทึ่งตามเดิมนะครับ37 นัดซัดไป 30 ประตูกับ6แอสซิสต์พร้อมกับฝากชื่อเป็นดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกในซีซั่นนี้ที่จำนวน 19 ลูกแต่ถ้าหากตัดสินด้วยความรู้สึกและตัวเลขการยิงประตูที่ฝากไว้เนี่ยบอกเลยว่ามันไม่ได้แย่นะครับแต่ตลอดภาพรวมในซีซั่นนี้ครับฮาแลนด์กลับถูกวิจารณ์เสมอว่านอกจากการทำประตูแล้วนั้นเขาแทบไม่มีประโยชน์ต่อแมนซิตี้เลยแถมเจ้าตัวมักถูกตั้งข้อสงสัยว่าเป็นนักเตะที่มีปัญหาในยามที่เล่นเกมใหญ่ครับเพราะเขามักจะหายไปจากเกมทันทีทีนี้เราลองมาดูตัวเลขของฮาแลนด์นะครับยามที่ต้องดวลกับบิ๊กซิกในพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้โดยการดวลกับอาร์เซนอลนะครับเล่นครบทั้ง2นัดยิงประตูและแอสซิสต์ไม่ได้เลยกับลิเวอร์พูลครับเขาเล่นครบทั้ง2นัดยิงได้1ประตูกับสเปอร์ครับเขามีโอกาสได้ดวล1นัดทำได้1แอสซิสต์กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับมีโอกาสได้ดวลกัน2นัดซัดไป3ประตูกับ2แอสซิสต์กับเชลซีครับเขาได้ดวลทั้งหมด2นัดซัดไป2ประตูกับ1แอสซิสต์รวมแล้วครับการเจอบิ๊กซิกในพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ลงสนามไปทั้งหมด9นัดยิงได้6ลูกกับ4แอสซิสต์แต่ถ้าวัดกันแค่การดวลกับทีมลุ้นแชมป์อย่างลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลเขายิงได้เพียง1ประตูเท่านั้นจะเห็นได้ว่าถ้าเรานับรวมภาพรวมของบิ๊กซิกเนี่ยนะครับมันไม่ได้แย่เลยนะครับการยิงได้6ลูกกับ4แอสซิสต์ในการลงเล่น9นัดเนี่ยจำนวนการมีส่วนร่วมในการทำประตูเนี่ยเยอะกว่าจำนวนนัดที่ลงเล่นอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องมาดูกันในหัวข้อต่อไปเมื่อคุณเจาะให้แคบลงครับพอเป็นการดวลกันระหว่างทีมลุ้นแชมป์อย่างลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลก็อย่างที่ผมบอกนะครับเขายิงได้เพียง1ประตูเท่านั้นและนั่นอาจเป็นสาเหตุที่ทำให้ฮาแลนด์นั้นถูกวิจารณ์ครับการเจอกับหงส์แดงและปืนใหญ่ถือเป็นเกมสำคัญระดับชี้เป็นชี้ตายต่อสถานการณ์ลุ้นแชมป์ได้เลยนะครับแต่ว่า big player อย่างเขาเนี่ยดันหายไปจากเกมดื้อๆมันก็น่าผิดหวังสำหรับแฟนๆครับและพอกางสถิติเรื่องการสัมผัสบอลเนี่ยมันสื่อถึงการมีส่วนร่วมนะครับปรากฏว่าพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้เนี่ยฮาแลนด์สัมผัสบอลไปทั้งหมด 551 ครั้งในขณะที่รุ่นน้องอย่างฮูเลียน อัลวาเรสสัมผัสบอลไปทั้งหมด 1,435 ครั้งส่วนบรรดาตัวรุกจากทีมระดับท็อปของพรีเมียร์ลีกครับล้วนมีสถิติสัมผัสบอลแตะหลักเกิน 1,000 ครั้งทั้งสิ้นเลยครับว่าจะเป็นซาร่าบุกโยซาก้าซอนเฮืองมินแต่ถ้าวัดกันตามตำแหน่งกองหน้าโดยเฉพาะนะครับก็เห็นได้ชัดนะครับแม้ว่าจะเป็นโอลิวัตกินเองเนี่ยยังสัมผัสบอลได้มากกว่าฮาแลนด์ด้วยครับ899 ครั้งหรือแม้กระทั่งดาร์วินนูนเยสครับ 759 ครั้ง นิโคลัสแจ็กสันเองยังสัมผัสบอลมากกว่าฮาแลนด์นะครับ 831 ครั้ง ดูแล้วเนี่ยหลายคนสัมผัสบอลและมีส่วนร่วมกับเกมมากกว่าเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์ครับนี่คือตัวเลขที่ทำให้เราไปวิเคราะห์ต่อกันได้นะครับว่าฮาแลนด์เนี่ยมีส่วนกับเกมน้อยเกินไปคือเรื่องจริงหรือเปล่า ถ้าเราย้อนกลับไปในวันที่แมนซิตี้เปิดบ้านเสมอกับอาร์เซนอล 0-0 ในศึกพรีเมียร์ลีกครับรอยคีนครับอดีตกัปตันของแมนยูไนเต็ดวิจารณ์ว่าถ้าหากไม่นับเรื่องการจบสกอร์นะครับฮาแลนด์เนี่ยระดับคล้ายกับนักเตะลีกทูเลยทีเดียว ซึ่งในเกมดังกล่าวนะครับฮาแลนด์มีสถิติผ่านบอลสำเร็จเพียงแค่ 64% หาโอกาสยิงได้ 2 ครั้งพลาดโอกาสทำประตู 1 ครั้ง ยิงตรงกรอบ 0 ครั้ง สร้างโอกาส 0 ครั้ง 0 ประตูและ 0 แอสซิสต์ครับโดยในแมตช์นี้ครับเจ้าตัวสัมผัสบอลตลอดทั้งเกมเพียงแค่ 23 ครั้ง น้อยกว่านายด่านปืนใหญ่อย่างดาบิดรายาที่สัมผัสบอลทั้งหมด 42 ครั้งซะอีกครับแน่นอนนะครับพอคีนให้สัมภาษณ์แบบนั้นเนี่ยเขาก็ถูกสวนกลับว่าสิ่งที่เขาพูดมันเกินเบอร์ไปหรือเปล่า นี่ฮาแลนด์นะเว้ยนี่ระดับแคนดิเดตเบอร์ต้นๆที่ร่วมลุ้นบัลลงดอร์หนล่าสุดนะเว้ยถ้าจะบอกว่าเป็นนักเตะลีกทูเนี่ยมันเกินไปหน่อยไหมจริงผมว่ามันก็เกินไปผมวิจารณ์ไปแล้วนะครับว่าคุณจะไปเทียบว่าฮาแลนด์เป็นนักเตะระดับลีกทูผมว่าคงไม่ใช่กับสิ่งที่เขาทำได้ก่อนหน้านี้นะครับเพราะว่าถ้าเป็นนักเตะระดับลีกทูจริงเนี่ยก็ช่วยหากองหน้าระดับลีกทูมายืนให้กับแมนซิตี้หน่อยหรือว่ายืนให้กับทีมคุณหน่อยถ้าทำได้ดีกว่าฮาแลนด์เนี่ยผมจะยอมรับคำพูดของรอยคีนเลยแต่มันไม่ใช่ครับคือคีนมีสิทธิ์ที่จะพูดมีสิทธิ์ที่จะวิจารณ์แต่ถ้าเขาไม่มาแบบคอมเมนต์ว่าเป็นนักเตะลีกทูเนี่ยคำวิจารณ์ของเขาคงศักดิ์สิทธิ์กว่านี้คงน่าเชื่อถือกว่านี้เพราะว่าถ้าคีนพูดแค่อย่างเดียวว่าฮาแลนด์ควรมีส่วนร่วมกับเกมให้มากกว่านี้ทำให้มากกว่านี้ถ้าคุณอยากจะเป็นสุดยอดนักเตะเป็นกองหน้าเบอร์หนึ่งของโลกคุณต้องมีมากกว่าการทำประตูพูดแบบนี้คนก็เห็นด้วยทั้งหมดแล้วครับแต่พอมาพูดว่าลีกทูเนี่ยคนไม่ได้โฟกัสเลยนะครับว่าคีนตั้งใจสื่อสารอะไรแต่ไปโฟกัสว่าคีนไปถ่มถุยใส่ฮาแลนด์ว่ามึงแค่นักเตะลีกทูอันนี้มันแบบอย่างที่บอกไปนะครับผมไม่ค่อยเห็นด้วยแต่อย่างไรก็ตามนะครับหลังจบเกมแมนซิตี้บุกไปเจ๊ากับเรอัลมาดริดในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ8ทีมสุดท้ายเนี่ยปรากฏว่ารอยคีนก็ไม่ได้คิดเห็นแตกต่างออกไปจากเดิมเลยนะครับคีนเขาบอกว่าฮาแลนด์เนี่ยมันก็มีดีแค่จบสกอร์แหละคีนบอกแบบนี้ครับบอกว่าผมไม่เข้าใจว่าสิ่งที่ผมพูดทำไมมันเป็นเรื่องใหญ่จังเลยผมชื่นชมฮาแลนด์มาตลอดรวมถึงแมนซิตี้ด้วยผมคิดว่าเขาก็เป็นกองหน้าที่ยอดเยี่ยมแต่ถ้ามองการเล่นโดยรวมของเขานั่นคือนักเตะระดับลีกทูอะ <laughs> ก็ผมรู้สึกอย่างนั้นนะก็ผมดีใจนะที่มีคนไม่เห็นด้วยแต่ผมก็ไม่ได้หวังว่าใครจะมาเห็นด้วยกับผมซะหน่อยการเล่นของเขาในสัปดาห์ที่ผ่านมาไม่ใกล้เคียงกับคำว่าดีพอเลยด้วยซ้ำในฐานะกองหน้าในฐานะตัวจบสกอร์โอเคเขาคือที่สุดแต่ว่าการเชื่อมเกมแนวทางที่เขาเล่นกับบอลบางครั้งการตัดสินใจของเขาเนี่ยมีข้อผิดพลาดเต็มไปหมดในฐานะศูนย์หน้าตัวจบสกอร์เขาเก่งที่สุดในโลกแหละแต่อย่างอื่นของเขาเนี่ยมันก็คือนักเตะระดับลีกทูอยู่ดีนี่คือคำยืนยันจากคีนนะครับหลังฮาแลนด์มีสถิติในเกมกับมาดริดที่ย่ำแย่มากแต่บอลสำเร็จ 67% ครับเสียการครองบอล7ครั้งยิงตรงกรอบ1ครั้งเลี้ยงบอลไม่ผ่านใครเลยแถมยังทำประตูและแอสซิสต์ไม่ได้ด้วยและนั่นส่งผลให้อดีตนักเตะอีกคนหนึ่งอย่างราฟาเอลฟานเดอร์ฟาร์ครับต้องออกมาวิจารณ์เดือดว่าฮาแลนด์นั้นคือนักเตะที่ห่วยแตกที่สุดในเกมวันนั้นครับฟานเดอร์ฟาร์บอกว่าฮาแลนด์แย่มากเลยถ้าเขาไม่ทำประตูเขาก็กลายเป็นคนไร้ประโยชน์ทันทีผมมองว่าเขาก็เป็นนักเตะระดับธรรมดาธรรมดาเท่านั้นแหละเวลาที่ได้ครองบอลขณะบรรดาเพื่อนร่วมทีมของเขายังไม่สนใจเลยด้วยซ้ำเกมในวันนี้เนี่ยเขาเป็นนักเตะที่เล่นได้ห่วยแตกที่สุดในสนามเลยนี่คือสิ่งที่ฟานเดอร์ฟาร์บอกทีนี้ลองดูในมุมมองของเป๊ป กวาร์ดิโอลาครับเขาคือคนที่เลือกคว้าฮาแลนด์เข้ามาและน่าจะเข้าใจวิธีการใช้งานกองหน้ารายนี้มากที่สุดครับเขาเคยให้สัมภาษณ์กล่าวสวนคำสัมภาษณ์ของรอยคีนเอาไว้ว่า ผมไม่เห็นเห็นด้วยกับคีนนะ มันเหมือนกับผมบอกว่าคีนคือผู้จัดการทีมระดับดิวิชั่น2หรือ3อ่ะซึ่งความจริงมันเป็นแบบนั้นไหมอ่ะผมว่าไม่ใช่หรอกฮาแลนด์เนี่ยคือศูนย์หน้าที่ดีที่สุดในโลก และช่วยเราคว้าแชมป์ทั้งหลายในฤดูกาลก่อน เหตุผลที่ทีมไม่สามารถสร้างโอกาสได้มากนักในเกมอาร์เซนอลไม่ได้เกิดขึ้นจากเขา บางจังหวะเนี่ยเออร์ลิงพลาดโอกาส บางทีเขาไม่ได้บอลจากเพื่อนร่วมทีมมากพอ บางครั้งก็เป็นเพราะคำสั่งของผม หรือไม่ก็คู่แข่งทำได้ดีมากๆ ผมกลับไปวิเคราะห์เกมอาร์เซนอลแล้ว เกมนั้นเออร์ลิงรวมถึงทีมเนี่ยเล่นได้น่าประทับใจ แต่เราขาดเรื่องจำนวนคนในพื้นที่สุดท้าย และจำเป็นต้องเพิ่มในจุดนี้ เอาจริงผมแปลกใจมากนะที่อดีตนักเตะอย่างคีนเนี่ย คือเขาเป็นอดีตนักเตะไง ผมคิดว่าเขาน่าจะเข้าใจฟุตบอล แต่เลือกพูดอะไรแบบนั้นออกมา ถ้าเป็นนักข่าวพูดผมว่าผมยังพอเข้าใจได้ เพราะพวกเขาไม่เคยอยู่ในสนามแข่งจริงมาก่อน แต่เมื่อเป็นคนที่เคยแข่งขันจริง ๆ มาก่อนเนี่ย มันทำให้ผมเซอร์ไพรส์มากที่เขาพูดแบบนั้น 1-1ครับ เสมอกัน 1-1 <laughs> ยับกันไปคนละหมัดครับ มาว่าเด็กผมนะ เป๊ปก็บอกว่าว่าเด็กผมไม่ได้นะ ถ้างั้นคุณก็เป็นโค้ช D2 D3 ดิหูยขนลุกนะ เพราะเมื่อก่อนคีนก็ลงไปแชมเปี้ยนชิพจริงๆนะครับ รอยคีนก็เคยเป็นโค้ชของซันเดอร์แลนด์ ซึ่งก็ตอนนี้เนี่ยซันเดอร์แลนด์ก็ไปไกลแล้วนะครับ ก็ ถือว่าเป็นการสวนกลับที่เชือดนิ่มๆนะครับ เอาละนั่นคือคำวิพากษ์วิจารณ์และคำสัมภาษณ์นะครับ แต่หากย้อนกลับไปก่อนหน้านี้นะครับแมนซิตี้เนี่ยเคยมีปัญหาที่แฟนๆออกมาบ่นกันนะครับว่าทีมเนี่ยไม่มีกองหน้า หลังสโมสรเนี่ยต้องบอกลาเซร์คิโอ กุนอาเกโรนะครับ ซึ่งเป๊ปเนี่ยก็เลยจำต้องจะใช้บรรดาตัวสร้างสรรค์เกมหลายต่อหลายคนปรับมาเล่นเป็น false nine มันจะเป็นฟิลโฟเดนแบร์นาร์โดซิลวาหรือแม้กระทั่งราฮิมสเตอร์ลิงครับ แต่มันก็ได้แค่แก้ขัดเท่านั้นนะครับ แม้ตัวรุกเหล่านั้นจะสร้างสรรค์โอกาสได้มากมายครับ แต่บางครั้งเนี่ยพวกเขาก็ยังไม่คมกับจังหวะทีเด็ดทีขาด พวกเขายังใช้โอกาสเปลืองไม่เหมือนเพชฌฆาตกองหน้าที่สามารถเปลี่ยนเกมได้ และแน่แหละครับว่าเป๊ปเองเนี่ยก็แสดงให้เห็นเสมอว่าทุกสโมสรที่เขาคุมเนี่ยมันจำเป็นต้องมีหนึ่งคนที่สามารถฝากความหวังเรื่องการจบสกอร์ได้ ที่บาร์ซ่าเขามีเลโอเนล Messi ครับ ที่บาเยิร์นเขามีโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้และนั่นคือเหตุผลที่เขาเลือกเออร์ลิง ฮาแลนด์เข้ามาสู่ทีม และมอบสถานะเพชฌฆาตประจำทัพเรือใบให้กับเขาครับถ้าว่ากันตาม job แล้วนะครับฮาแลนด์แทบไม่ต้องพิสูจน์ตัวเองอีกแล้วครับในแง่ของการจบสกอร์เพราะไม่ว่าจะจับเขาไปอยู่ที่สโมสรไหนเนี่ยสถิติการยิงประตูของเขาเนี่ยก็บ้าคลั่งเสมอครับปัจจุบันเขาลงสนามให้แมนซิตี้ไปแล้วทั้งหมด 90 นัดเท่านั้นนะครับแต่ว่ายิงไปแล้ว 82 ประตูกับ 5 แอสซิสต์มีใครทำได้แบบฮาแลนด์บ้างครับคำตอบคือไม่ครับนักเตะลีกทูก็ทำไม่ได้ครับส่วนวิธีใช้งานฮาแลนด์นะครับเราอาจขนานนามบทบาทของเขาว่าเป็น poacher ครับกองหน้าประเภทนี้อาจจะไม่ได้มุ่งเน้นไปที่การเลี้ยงบอลการสร้างสรรค์เกม ไม่จำเป็นต้องมีส่วนร่วมกับเกมสูงครับขอแค่เขาทำได้ดีที่สุดในการเป็น Fox in the box คือห้ามพลาดเรื่องการจบสกอร์ในกรอบเขตโทษนั่นเองครับแล้วเมื่อเราลองวัดแค่ตัวเลขที่เป็น job ของเขาจริงๆเนี่ยจะพบได้ว่าซีซั่นนี้เนี่ยนะครับฮาแลนด์สามารถหาโอกาสยิงได้ทั้งหมด 121 ครั้งทำได้ 30 ประตู มีค่าเฉลี่ยการยิงประตูอยู่ที่ 0.89 ประตูต่อเกม มีค่าเฉลี่ยยิง 1 ลูกในทุกๆ 101 นาที ความแม่นยำในการจบสกอร์คิดเป็น 61% การเปลี่ยนโอกาสให้เป็นประตูคิดเป็น 25%ผมว่านี่เป็นตัวเลขระดับยอดกองหน้าเลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งเป๊ปอาจจะมองว่าทักษะภาพรวมที่ฮาแลนด์มีอย่างความแข็งแกร่ง การจบสกอร์ที่ทั้งหนักและคม เพิ่มเติมด้วยลูกกลางอากาศ อีกทั้งยังมีตัวสร้างสรรค์เกมมากมายอยู่รอบข้าง การเป็นนักเตะประเภท poacher น่าจะเหมาะที่สุดสำหรับเออร์ลิง ฮาแลนด์ครับ หรืออีกอย่างก็คือฮาแลนด์นั้นไม่ใช่นักเตะที่เลี้ยงบอลได้ดีนัก ไม่ถนัดกับการถูกบีบในพื้นที่แคบแต่เขามีความเร็วเพียงพอจะทำลายคู่แข่งได้หากมีพื้นที่ให้เขาวิ่งเช่นเดียวกับสถานการณ์การดวล1ต่อ1ครับถ้าคุณไม่ใช่กองหลังชั้นยอดคุณหยุดฮาแลนด์ได้ยากมาก ซึ่งพอเป็นบิ๊กเกมหรือเกมใหญ่ๆเนี่ยก็เห็นได้ว่าทั้งฮาแลนด์และบรรดาเพื่อนร่วมทีมเนี่ยจะมีพื้นที่เล่นน้อยมากแถมยังถูกคู่แข่งไล่บี้ไล่ press ตลอดเวลานั่นน่ะเป็นคำตอบว่าทำไมเขาถึงยิงประตูในเกมใหญ่ไม่ค่อยได้ การได้เป็น poacher ถือเป็นดาบสองคมนะครับ เพราะถ้าหากคุณยิงประตูได้ แม้ว่าจะไม่มีส่วนร่วมกับเกมเนี่ย ก็ถือว่าทำหน้าที่ได้ดี ยกตัวอย่างนะครับ อย่างเช่นเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้หนล่าสุด ซิตี้เปิดบ้านเอาชนะยูไนเต็ดไป 3-1 ครับ เกมนั้นฮาแลนด์สัมผัสบอลไปเพียง 16 ครั้ง น้อยที่สุดในทีมครับ ถือว่ามีส่วนร่วมน้อยมากเลย ถ้าเอามาเทียบกับโฟเดนที่สัมผัสบอลไปทั้งหมด 116 ครั้ง มันถือว่าฮาแลนด์แทบจะหลุดออกจากเกมไปเลยนะครับ แต่สุดท้ายครับพอมีโอกาสยิงตรงกรอบเพียงครั้งเดียวในเกมเขาเปลี่ยนมันเป็นประตูทันที เห็นไหมฮะนี่คือฮาแลนด์แต่ถ้าหากว่าเกมไหนฮาแลนด์ยิงประตูไม่ได้ด้วยเนี่ย แล้วดันมีส่วนร่วมกับเกมน้อยด้วยเนี่ย แน่นอนครับ คุณสุ่มเสี่ยงจะถูกวิจารณ์ไม่น้อยเลย ก็เหมือนกับสถานการณ์ในเกมที่เสมอกับอาร์เซนอล 0-0 หรือว่าเสมอกับเรอัลมาดริด 3-3 อะไรแบบนั้น ก็เป็นเหตุและผลที่เรานำมานะครับ จริง ๆ อีกหนึ่งอย่างก็คือซีซั่นนี้เป็นซีซั่นที่ 2 แล้วนะครับ หลายสโมสรก็เริ่มจับทางฮาแลนด์ได้แล้ว เราก็เลยแทบไม่ค่อยได้เห็นเกมที่ฮาแลนด์จะมีพื้นที่ในการวิ่งมากนัก เขามันจะโดนประกบติดอยู่เสมอครับแถมหลายๆสโมสรเนี่ยก็มุ่งมั่นที่จะตามประกบตัวออกบอลอย่างเควินเดบรอยเบร์นาโดหรือว่าฟิลโฟเดน เพราะพวกเขารู้ว่าถ้าหากว่าหยุดตัวรุกเหล่านี้ได้เนี่ยฮาแลนด์ก็จะถูกตัดออกจากเกมได้เช่นกัน เมื่อถึงเกมสำคัญเนี่ยนะครับคู่แข่งก็จะส่งเซนเตอร์ที่ดีที่สุดคอยอยู่ชิดตัวฮาแลนด์ถ้าคุณเจออาร์เซนอลคุณก็จะมีมาร์กาเยสอยู่ข้างๆ ถ้าคุณเจอลิเวอร์พูลคุณจะเจอฟานไดค์ที่พร้อมจ้องจะเล่นงานคุณโดยไม่ละสายตา ถ้าคุณเจอมาดริดคุณจะมีรูดิเกอร์ที่จะตามคุณเป็นเงาครับนั่นคือสิ่งที่ฮาแลนด์ต้องเผชิญในแต่ละเกมนะครับมันเลยขยายความได้ว่าถ้าหากวันไหนเพื่อนร่วมทีมเล่นได้ดี สร้างสรรค์โอกาสได้ฮาแลนด์ก็จะรับประโยชน์จากสิ่งนั้นไปด้วย และไม่แปลกเลยครับที่ทุกๆสโมสรที่กองหน้ารายนี้ไปเนี่ยเขามันจะมีคู่หูอยู่เสมอครับเรดบูลซาลบวกตอนนั้นเนี่ยเขามีคู่หูอย่างโดมินิกโซบอสไลครับที่ดอร์ทมุนด์ครับเขามีคู่หูอย่างจูดเบลลิงแฮมส่วนแมนซิตี้เขามีคู่หูอย่างเควินเดบรอยแน่นอนมันอาจจะแปลกตาครับเพราะทุกๆสโมสรที่เป๊ปคุมเนี่ยเราเห็นได้ว่านักเตะทั้งหมด 11 คนที่ลงสนามเนี่ยล้วนต้องมีส่วนร่วมกับเกมสูงเสมอ แม้แต่ประตูเองเนี่ยนะครับยังมีส่วนร่วมในการบิวอัพเลยแต่สำหรับฮาแลนด์ครับอาจเป็นภาพที่เราไม่คุ้นเคยเขาอาจเป็นข้อยกเว้น ซึ่งถ้าเป๊ปเลือกแล้วว่าจะให้ฮาแลนด์เป็นตัวจบสกอร์เป็น poacher ที่ไม่ต้องมีส่วนร่วมกับเกมมากนักเนี่ยมันก็ถือว่าถูกต้องตาม job ในระดับหนึ่งเลยนะครับแต่ถ้าท้ายที่สุดเนี่ยคุณจะบอกว่าแค่ยิงประตูถล่มทลายเพียงอย่างเดียวมันไม่พอ ถ้าว่าเขาต้องการสิ่งอื่นๆจากฮาแลนด์มากกว่านี้นั่นก็เป็นการบ้านที่ตัวเป๊ปและฮาแลนด์ต้องปรับปรุงกันต่อไป แต่ก็แอบหวั่นใจไม่น้อยนะครับว่าไอ้ช่วงที่ฮาแลนด์โดนวิจารณ์หนักๆแบบนี้เนี่ยหากมันไปกระตุ้นอะไรบางอย่างในตัวเขาออกมา บางทีช่วงโค้งสุดท้ายแบบนี้เขาอาจตบปากนักวิจารณ์ด้วยสิ่งที่เขาถนัดที่สุดอย่างการทำประตูก็ได้ และถ้าหากคุณเป็นคู่แข่งของฮาแลนด์คุณคงไม่อยากเห็นเขาในร่างจอมมารบูหรอกจริงไหมครับแต่ถ้าคุณอยากดูจอมมารบูอย่างฮาแลนด์ลงเล่นแบบชิลๆไม่ต้องเครียดนะครับผมแนะนำสิ่งนี้ครับข้าวเกรียบ PR Big Bag ครับมี 3 รสชาตินะครับรสมะเขือเทศรสกุ้งแล้วก็รสใหม่ล่าสุดข้าวเกรียบ PR Big Bag รสสาหร่ายอร่อยนัวๆเน้นๆแค่เปิดซองก็พร้อมปะทะความอร่อยแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นสุดลงตัววาร์ปไปได้เลยที่ 7-Eleven ทุกสาขานะครับหรือจะ Delivery ผ่านแอปก็ได้นะครับช็อปออนไลน์ผ่านทาง Shopee ราคาเดิม 20 บาทเท่านั้นฮะแน่ถ้าคุณดูคลิปจนจบเนี่ยคุณจะไม่พิมพ์คอมเมนต์ด่าผมแน่นอนนะครับระวังอย่าโดนหัวคลิปดักเอาไว้นะฮะกดไลค์กดแชร์แล้วกันครับถ้าคุณชอบคลิปนี้วันนี้เกมเองไปก่อนสวัสดีครับ